สวัสดีครับ ก็พามาดูไดโนเสาร์นะครับ นี่ไดโนเสาร์โดน โดน หาดทรายขาวกลบทับนะครับ ไม่รู้ทำอะไรกันมาโดนทรายฝังเกือบจมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีเจ้าตัวไหนบ้าง มาดูตัวแรกดีกว่านะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าสเตโกซอรัสนั่นเองนะครับ ที่จมไปในทรายเกือบ เกือบทั้งตัวนะครับ เจ้าตัวนี้ก็เหมือนกัน เจ้าไทรเซราทอปส์นั่นเองนะครับ นี่ทรายติดเต็มตัวเลย สองตัวแล้วนี่เรามาช่วยไดโนเสาร์กันนะครับ โดนทรายกลบไปมันก็คงจะไม่รอดชีวิตนั่นเอง นี่เจ้าตัวนี้ก็ไทรเซราทอปส์อีกตัวนึงนะครับ เอ๊ะมาทำอะไรกันเนี่ย ถึงโดนทราย กลบฝังได้ขนาดนี้นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้หน้าตาของมันก็ อาจจะเป็นสไปโนซอรัสนะครับ แต่ว่าหน้าตาไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ นี่สี่ตัวไปแล้ว ยืนเรียงแถวกัน เจ้าตัวต่อไปนะครับ เจ้า เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าหัวโดมนั่นเองนะครับ นี่ก็ มาโดนทรายฝังอยู่เหมือนกัน นี่ห้าตัวแล้วนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปตัวไหนดี นี่เจ้าตัวนั้นคือตัวไหนครับ นี่เจ้าตัวนี้ทอวอซอรัส ก็โดนทรายฝังไปเกือบจมเลยนะครับ ยังดีที่ยังหายใจได้นะครับ จมูกโผล่อยู่ หกตัวแล้วนะครับ มาดูตัวต่อไปกันดีกว่า นี่เจ้าตัวนี้สไปโนซอรัสนะครับ หน้าตาน่ากลัวมันเลย กับครีบหลังของมัน เจ็ดตัวไปแล้วนะครับ ตัวสุดท้าย เจ้าตัวนี้นะครับ ส่วน เป็นสไปโนซอรัสตัวใหญ่นะครับ ทำให้ทรายยังกลบฝังได้ประมาณครึ่งตัวเอง นี่ก็วันนี้ก็ไม่รู้โดนอะไรมานะครับ ฝากติดตามกันด้วย